มันขึ้นมา ใส่ไป
เอ้ยสัตว์เอ้ย
คือของกาก ใส่ก่อเล็กเปิดไปชนแล้วจังได้สมตัก
มึง
เออนี่แหละปืนใหญ่
ปืนใหญ่ โอ้
มึงลอยกองมึงเปิด เปิดกองปลายมู
เฮ้ยฮันนี่มาวะ
มันก่อนวะมีกองนึง
เออฮันนี่ได้วะเอ้ยเอ้ยมา
เอ้ยสวย มาได้อันสุดท้ายเปิดยูทูบครับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ประมาณ 45 มั้ง40
40 บาท
45นี่
เออประมาณ45 บาท
อืม
เอามา ได้มาคืนอยู่
เหลือกล้องสุดท้ายมึง มา VS
เวียดอ่ะต่อไปเวียดเลย
VS เอ้ยพอได้พอได้
เออ M4